สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเช้าที่สดชื่นนะครับ ก็ หยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ตามนโยบายของรัฐบาล ก็เช้ามา กิจกรรมที่ ปฏิบัติอยู่ประจำก็คือ ไม่ได้ติดเฟซนะแต่ต้องมาเช็ค นะเช็คหน้าเฟซ เช็คเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ เข้ามาคอมเมนต์ ก็การเล่นเฟซก็ดีอย่างนะครับให้เรารู้ กิจกรรมการเคลื่อนไหวของเพื่อนนะ ญาติมิตรพี่น้อง ว่ายังอยู่ดีสบายดีไหม ทำอะไรอยู่เงี้ยก็เหมือนทักทายนะฮะ ก็พูดง่ายๆว่า เรายังมีชีวิตอยู่ก็ทักทายกันไปถ้าเกิดใคร ล้มหายตายจากไปก็ว่ากันไปทีก็ จะได้รู้ความคืบหน้านะครับ วันนี้เช้ามาก็เจอนะฮะ รุ่นพี่พี่ใหญ่ครับ พี่บุญสืบ ท่านอยู่เชียงใหม่นะท่านยังสุขภาพแข็งแรง หลังจากเกษียณแล้วก็ท่านก็จะกลับไปที่เชียงใหม่ แล้วก็ไปอยู่ที่สวนที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็น้องๆยังคิดถึงครับ แต่ว่าช่วงนี้ยัง ไม่มีโอกาสไปสวัสดีนะฮะ ก็ยัง ต้องสู้กับโรคโควิดต่อไปนะ ก็ว่ากันไปตามวิถี การรับราชการนะครับ ว่า ทุกอย่าง ก็ต้องมีการจากกันไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายนะหรือจากด้วยเกษียณ มันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเวลา เรามีโอกาสเราก็จะไป พบกันเจอกันนะครับแต่ช่วงนี้อยู่ในช่วง กักบริเวณ ก็ ทำตามนโยบายรัฐบาลนะก็ถือเช้ามาก็ดูข้อมูลข่าวสารนะครับ โดยเฉพาะโควิดเนี่ยมีทุกวันตอนนี้ ประสาทจะกินอยู่แล้วครับ ว่าไม่รู้เมื่อไหร่มันจะจบสิ้นนะฮะ แล้วไม่มีกำหนดไม่มี จุดหมายปลายทางนะฮะอยู่ที่ว่า ถ้าเชื้อหยุดเมื่องั้นเราก็ออกมาใช้ชีวิตปกติถ้าเชื้อไม่หยุดเราก็ต้องหลบในรูนะ ใช้ชีวิตอยู่ ในห้องหรือออกไปไหนก็ใกล้ๆนะไม่อยากออกไปไหน เข้าห้างก็กลัว นะ โดยเฉพาะอากาศเย็นๆช่วงโควิด มันชอบระบาดอยู่กับ พื้นที่ที่มีความเย็นนะเข้าห้างร้านกาแฟเงี้ย หลังจากนโยบายปิดเมืองแล้วก็ ห้าง ปิดแต่ปิดเฉพาะ สินค้าทั่วไปส่วนซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ยังเปิดอยู่ ร้านอาหารก็ยังเปิดอยู่แต่ว่าให้ซื้อไปกลับนะครับ ก็ใช้ชีวิต สู้ต่อไปนะครับเพราะว่าเราเคยเจอวิกฤตมาหลายรอบแล้ว แต่ครั้งนี้จะหนักสุดนะ เมื่อปี54น้ำท่วมก็ยังพูดว่าสาหัสแล้วนะ แต่ครั้งนี้หนักกว่าเมื่อปี54หลายเท่าตัวนะ เพราะว่า บ้านเรา ด้วยความที่ ปัญหามันเยอะรุมเร้ากันมา ปัญหาการเมือง ปัญหา ภัยแล้ง ปัญหาอาชญากรรมปัญหา ทุกอย่างครับรุมเร้าเศรษฐกิจก็แย่ประชาชนก็ อนาคตนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดเราแต่ดีว่า บ้านเรามีพระสยามเทวาธิราชนะครับคงผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วอีกอย่างบ้านเราก็เป็นเมืองเกษตรกรรมนะ ยังไงก็ไม่อดตายนะก็ยังเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะ ไม่มีตังค์ยังมีข้าวต้มก็ต้มกินนะ มี ในปลาในน้ำมีปลาในนามีข้าว ก็ยังจุดเด่นของเราตามที่ในหลวงรัชกาล ที่9ท่าน ได้ ในนโยบายเศรษฐกิจ พอเพียงเพียงพอคราวนี้เราจะได้เห็นนะครับ ว่ามันจะกลับเข้าไปสู่ยุคที่ พูดง่ายๆว่าเป็นให้เราไปเริ่มใหม่ นะครับก็คอยดูต่อไปว่า หลังจาก วิกฤตโควิดผ่านไปแล้วบ้านเราเมืองเราจะเป็นยังไง นะครับก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ขอบคุณครับ